ขออนุญาตเชิญท่านต่อไปเลยครับท่านประสิทธิ์ชัยหนูนวลครับเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยครับ
ขอบคุณครับ ผมเริ่มอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ เรื่องกัญชาเนี่ยคือผมคิดว่ามันเป็นเรื่อง คือมันเป็นเรื่องใหญ่มากของประเทศนี้ครับ คือผมไม่ได้มองว่ามันเป็น เรื่องทางการเมืองที่เรากำลังถกเถียงเรื่อง ใครจะได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ แต่เรื่องนี้มันใหญ่กว่านั้นครับมันใหญ่ตรงที่ว่ามันจะดีไซน์ระบบสาธารณสุขของประเทศนี้ใหม่ มันใหญ่กระทั่งว่ามันจะฟื้นระบบสุขภาพของประเทศนี้ใหม่ คือปัญหาของระบบสาธารณสุขในความเห็นผมเนี่ยถ้าเราเอาตัวชี้วัดตอนนี้ คนเต็มโรงพยาบาลใช่ไหมครับโรงพยาบาลก็สร้างเพิ่มขึ้น แน่นอนที่สุดระบบการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยนะครับบุคลากรทำงานหนักมาก ถ้าเราจะฟื้นระบบสุขภาพของประเทศนี้ใหม่ผมชอบใช้คำว่าระบบนิเวศแห่งการรักษาต้องฟื้นมาครับ หมายถึงว่าระบบเดียวมันเอาไม่อยู่ เหมือนป่าหนึ่งป่าเนี่ยเรามีเฉพาะต้นยูคาลิปตัสมันเอาอยู่ไม่อยู่มันสร้างความชุ่มชื้นไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ป่ามันเป็นป่าจริงๆมันมีต้นไม้หลายชนิดเนี่ยมันสร้างความชุ่มชื้นและมันให้ ประโยชน์สำหรับรอบข้างได้ เหมือนกันครับ การรักษาจำเป็นต้องมีหลายมิติครับ และมิติที่สำคัญมากๆคือมิติที่มันเป็น สมุนไพร อยู่กับประชาชน และเมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนเข้าถึงได้เนี่ยเรากำลังฟื้นระบบสุขภาพของประเทศผมย้ำประโยคนี้เพื่อให้เห็นความสำคัญว่า กระบวนการขับเคลื่อนกัญชาไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่มันเป็นเรื่อง ภาวะของประเทศว่าเราจะอยู่หรือเราจะถอยหลังครับ ดังนั้นการตัดสินใจเรื่องกัญชาจึงไม่ใช่การตัดสินใจเล่นๆแต่มันเป็นการตัดสินใจว่าเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ในเชิงระบบสาธารณสุขหรือเปล่า ซึ่ง หมายความว่าอะไรครับผมคิดว่ามันมีหลักการ3ประการที่ เราทั้งประเทศเนี่ยต้องช่วยกันในช่วงเวลานี้ครับ ประการแรกเลยก็คือว่า มันมีข้อเท็จจริงจำนวนมหาศาลมีงานวิจัยจำนวนมหาศาลมีรูปธรรมจำนวนมหาศาลว่า กัญชาสามารถใช้รักษาคนได้ครับ พวกผมที่อยู่ภาคใต้และผมเชื่อว่าทั่วประเทศเนี่ยนะครับที่เราใช้กัญชารักษาผู้ป่วยมาเนี่ยครับจำนวนมหาศาล ก่อนที่ผมจะมาก็มี ผู้อาวุโสท่านหนึ่งครับที่รู้จักกันมานานตอนนี้จ่ายไปแล้ว 500,000 บาทแล้วก็ไม่หาย แล้วก็ไม่น่าจะรอดครับ มะเร็ง เขาตัดสินใจใช้กัญชาก่อนหน้านี้ หลานครับ มะเร็งกระดูกแล้วก็ไม่ไหวแล้วครับแล้วเหมือนที่อาจารย์บันเทพบอกคือ ญาติใช้กัญชารักษาไปถึงโรงพยาบาลหมอด่า แต่เขาก็ยืนยันณวันนี้เนี่ยแทนที่เขาจะตายตอนนี้ครับลุกขึ้นมาแล้วเข็นรถเข็นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตผู้คนหมายถึงว่าความยากลำบากของการเป็นโรคหนึ่งโรคแล้วมีเงินอยู่ เงินเก็บที่แต่ละครัวเรือนมี 100,000 ถึง 500,000 บาทเมื่อไหร่คุณป่วยเป็นโรคร้ายเนี่ยคุณจะเป็นหนี้ และเมื่อไหร่เราเป็นหนี้เนี่ยทุกเรื่องจะทุกข์ยากลำบากหมดเลยครับจากเรื่องสุขภาพเรื่องเดียว ผมเลยบอกว่าการฟื้นกัญชามาจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆเป็นภารกิจสำคัญของทุกผู้คนในประเทศนี้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะรักษาระบบเศรษฐกิจเราจะต้องไม่ทำให้ตัวเองป่วยครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราป่วยเราจะต้องรักษาตัวเองได้หรือ มียารักษาที่ไม่แพงมากเกินไป ฉะนั้นที่ผมมาพูดวันนี้และผมคิดว่าอยากจะสื่อสารถึงทุกท่านก็คือว่านี่คือภารกิจ ไม่ใช่ภารกิจที่เราจะไปด่าใคร ไม่ใช่ภารกิจที่เราจะไปโจมตีใครแต่มันเป็นภารกิจของคนทั้งประเทศที่ต้องช่วยกันฟื้นระบบสุขภาพของประเทศนี้ นี่สำคัญที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอากัญชาให้เข้าถึงประชาชน เราจะมีโอกาส ดีไซน์ระบบสุขภาพของประเทศนี้ใหม่ คือไม่ว่าเอาว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ สมัยที่ผ่านมาคือพรรคภูมิใจไทย สิ่งที่ผมคิดว่าพรรคภูมิใจไทยทำถูกต้องที่สุดในระบบสาธารณสุขไทยคือการเปิดให้ประชาชนเข้าถึงกัญชา เพื่อการรักษานี่ถูกต้องที่สุดในความเป็นผม ไม่ว่าจะ ทำเรื่องอื่นในเรื่องของการแพทย์แผนปัจจุบันก็ตามแต่เรื่องที่แก้ปัญหารากฐานในความเป็นผมคือเรื่องกัญชา และถ้าเราจะฟื้นระบบสุขภาพของประเทศนี้ใหม่เราต้องร่วมมือกันเดินทางเอากัญชา ไปเป็นกฎหมายเพื่อเป็นหลักประกัน ว่า ประเทศนี้ประชาชนจะเข้าถึงกัญชาได้ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศนี้เข้าถึงกัญชาได้ประชาชนจะมีสิทธิ์ในการดูแลตัวเองในเชิงพื้นฐานครับ ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ประชาชนเข้าถึงได้ไม่เกิน5 ปี ตัวเลข คนเข้าโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรคพื้นฐานเนี่ย ลดลงทันทีแน่ๆครับ เพราะอะไรผมถึงเชื่อมั่นเช่นนั้น เพราะว่าคนรอบตัวผมจำนวนมหาศาลครับต้มใบกัญชากินทุกวันเป็นเกามา8 ปี ใช้ใบกัญชาต้มกินทุกวันแทนน้ำชา3 เดือนทุกอย่างหายเกลี้ยง แล้วถ้าประชาชนเข้าถึงได้แบบนี้นี่คือการพลิกวงการสาธารณสุข และผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เป็นคุณูปการ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าสิ่งนี้เป็นคุณูปการเนี่ย เราทั้งประเทศจำเป็นที่จะต้อง ก้าวข้าม ปัจจัยคุกคามเรื่องกัญชาครับ ประเด็นที่หนึ่งเลย คนที่ด่ากัญชาณวันนี้เนี่ย ถ้าเป็นสสหรือเป็นพรรคการเมือง พรรคการเมืองที่ด่ากัญชาก็หาประโยชน์จากกัญชา คนที่มาด่ากัญชาก็ปลูกกัญชา นายทุนที่มาด่ากัญชาก็หาประโยชน์จากกัญชา การด่ากัญชาณปัจจุบันนี้เป็นการแสวงหาผลประโยชน์ทั้งสิ้น ไม่ใช่กระบวนการด่ากัญชาเพื่อให้เป็นประโยชน์ของประชาชนไม่ใช่เลยเพราะทุกคนที่ออกมาด่ากัญชามีผลประโยชน์เรื่องกัญชาหมดครับ ผมจึงเรียกร้องไปยังประชาชนทั่วประเทศว่าณวันนี้เนี่ย ทุกสื่อทุกคลิปที่ออกไปเรื่องกัญชา เด็กเสพเด็กไม่เสพ คนที่อยู่ในวงการสายเขียวรู้ดีว่าคลิปนั้นปลอมไม่ปลอมครับ คนที่ก็อยู่กัญชาก็รู้ดีว่ามันปลอม แล้วผมก็เฝ้ามองว่าจะมีบุคคลบิ๊กเนมคนไหนในประเทศนี้อีกที่จะลุกขึ้นมาด่ากัญชา ล่าสุดหมอสมิธ ลุกขึ้นมาด่ากัญชาและผมก็เขียนไปใน Facebook ครับ มีคนแชร์ไปเยอะมากและสิ่งที่ผมทึ่งมากก็คือคอมเมนต์จำนวน600กว่าคอมเมนต์ 90% เป็นคอมเมนต์ของประสบการณ์ของคนใช้กัญชาทั้งสิ้นเลยครับ แล้วเป็นคอมเมนต์ที่ผมรู้สึกและเชื่อมั่นยิ่งขึ้นว่าโรคหลายโรคเอาว่าจะพูดว่าทุกโรคเนี่ยหลายท่านที่ฟังก็รู้สึกว่ามันจะเวอร์ไป แต่หลายโรคเนี่ยมันแก้ได้ครับด้วยกัญชา ฉะนั้นเป็นสุดท้ายที่อยากเสริมในช่วงนี้ก็คือว่า วันหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าท่านป่วยเนี่ยแล้วทุกคนป่วยไม่มีใครไม่ป่วย ท่านมีสิทธิ์เลือกว่าท่านจะป่วยแล้วท่านหมดเนื้อหมดตัวและรักษาอาจจะหายหรือไม่หายก็ได้ หรือท่านจะป่วยแล้วท่านก็ออกเงินจำนวนหนึ่งที่ท่านมีความสามารถ จ่ายได้ครับโดยยากัญชาท่านรักษามันได้ ท่านปลูกกัญชาเองได้ที่บ้าน ท่านปลูกไม่ได้เนี่ยนะครับมีคนผลิตยากัญชาให้ท่านสามารถซื้อหาและไปรักษาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การล่มสลายของเศรษฐกิจครัวเรือนหลายครัวเรือนท่านลองไปสืบดูครับเกิดจากการรักษาโรคที่ไม่มีเงินในการรักษา สิ่งที่ผมอยากจะพูดจากหัวใจก็คือว่า ถ้าท่านเคยเห็นคนซึ่งแบบหลังคามุงจากครับบ้านที่หลังคามุงจากเลย แล้วก็เห็นมะเร็งครับแล้วก็ต้อง เอาตัวเองใส่รถเข็นแล้วเข็นไปโรงพยาบาล แล้วเขาไม่มีข้าวสารกรอกหม้อครับแล้วจะมีเงินหลักแสนที่ไหนไปรักษาที่โรงพยาบาลครับ แล้วคนแบบนี้มีอยู่เท่าไหร่ในประเทศนี้ จำนวนเยอะมหาศาล เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มากัดขวางกัญชาผมเลยตัดสินใจสาปแช่งอยู่ในโพสต์หนึ่งว่า ตราบใดก็ตามใครที่มากัดขวางกัญชาด้วยเจตนาไม่สุจริตคุณกำลังทำร้ายชีวิตของคนจำนวนมหาศาลที่ทุกข์ยากแล้วเขาจะมีโอกาสใช้และไม่ได้ใช้เพราะคุณกำลังเบี่ยงเบนประเด็น ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นนักการเมืองเป็นผู้ทรงอิทธิพลเป็นสื่อมวลชนอะไรก็ตาม ผมสาปแช่งไว้แล้ว สิ่งที่ลงโทษไม่ใช่ผมแต่กัญชาเป็นสิ่งที่ วิเศษที่สุดมีหมอคนหนึ่งพูดประโยคหนึ่งขึ้นมา กัญชาคือดอกไม้ของพระเจ้าผมเคยได้ยินประโยคนี้บ่อยมากจากวงการสายเขียวในฐานะที่อยู่วงการสายเขียวแต่หมอออกมาพูดประโยคนี้หมายถึงอะไรครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ยืนยัน เป็นภารกิจร่วมกันของเราที่ต้องผลักดัน ให้กัญชาสำเร็จได้ครับเป็นภารกิจสำคัญยิ่งในวาระการเลือกตั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ